กราบสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันคลิปนี้ หลังรัฐบาลไทยออกเนาะค่ะ เลขฝันแอดตีเลขฝันพลาดพี่น้องเอ้ย อยู่กับโลงศพ แล้วก็มีศพอยู่ในหั้น แล้วก็มีผู้หญิงสองคน แอดคิดพ้ออยู่แต่หมานบ่มีเนาะค่ะ หมานเฮาบ่มี เอ้า ผิดคือผิดดอกพี่น้องค่ะ ผิดคือผิด ไปลาวพัฒนาด่วนๆ เลยเด้อค่ะ แอดสิได้พาหลานไปหาหมอเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ว่าจะเห็นแนวทาง เวลาไม่เอาแล้ว บ่สำคัญแล้วรอบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ นะคะ เวลาไม่เอาแล้วเนาะค่ะ ค่ะ วิธีทำมีอยู่ตรงนี้อยู่เนาะค่ะ งวดที่แล้วเข้าอยู่ที่เลข 4 บนเนาะ บวกกันเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ 2 บวกกัน 2 ครั้ง 2 2 4 มาบวกกับ 4 บวกกัน 3 ครั้ง 4 3 12 12 บวก 4 ได้ 16 6 นะคะ 7 บวก 4 คงที่อยู่ไกลๆ พี่น้องได้ 1 เนาะค่ะ สูตรนี้เนาะค่ะ 1 บวก 2 บวกกัน 1 ครั้งได้ 2 6 บวกกัน 2 ครั้ง 6 2 12 13 14 15 16 6 บวก 4 คงที่ได้ 10 คือ 0 0 บวก 6 ได้ 6 สูตรนี้ได้จังสี่พี่น้องเนาะค่ะ แคปเอาเนาะค่ะ โอ้ย ของเซียนสารคามเข้าอยู่ที่ 32 ตรงๆ อีกแล้ว งวดที่แล้วก็เข้า 62 พี่น้องเนาะค่ะ ของเซียนสารคามเดินดีเดินต่อเนาะค่ะ เดินดีเดินต่อพี่น้องค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ สามเซียน สำหรับของแอดเนาะ เลขติดบนล่างเนาะค่ะ 901 FC ส่งให้ 679 วิ่งรูดเนาะค่ะ วิ่งรูด 4 กับ 7 จับคู่ 43 41 73 71 3 ตัวหางเดียวก็คือ 647 เนาะค่ะ 647 นะคะ ของน้องต้าเนาะค่ะ ของน้องต้า งวดที่แล้วจับ 0 กับ 9 เนาะค่ะ ของน้องต้าหลุด เดี๋ยวน้องไข่สิได้พาน้องไปหาหมอเนาะค่ะพี่น้อง เอา บ่ต้องเอาเวลาเนาะค่ะ เอาลงให้พี่น้องเลย เบิ่งเลยเด้อค่ะพี่น้อง แคปเอาสามเซียนนี่เลยเนาะค่ะ น้องไข่ น้องฝันว่าน้องแค้นนม สมัครนม แล้วมีผู้หญิงแปลกหน้ามาจับน้องเขย่า น้องสแตมน้อยนี่ค่ะ น้องหลานเกิดใหม่ เกิดวันที่ 23 ไข้ขึ้นบักใหญ่ก่อนหวยออกพี่น้อง เว้าเลยว่าจั่งใดก็ออกคักๆ มาคิดนำตอนพี้มันสายแล้ว เลขท้ายเลขหลังเลขหน้าเด้อออกไปแฮงแล้วเนาะค่ะ เอาหมานบ่มีคักๆนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ เอา ไปสูตรนี้กันเลยเนาะค่ะ สูตรนี้งวดที่แล้วชนกันอยู่ที่เลข4นี่ค่ะพี่น้อง นะคะไว้จักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องไว้จักหน่อย หลานหน่อยไข่ยังแห้งเลยเนาะค่ะนี่ก็คือวิธีทำนี่ก็คือผลของมื้อนี้ สิออกบ่เนาะค่ะพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะแอดไปไวๆเลย เนาะค่ะ ครับผมครับผม ครับผม รอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ค่ะกระเทียมมันเดินขึ้นน้ำพี่น้องเนาะค่ะขึ้นน้ำพี่น้อง ค่ะ สูตรนี้ สูตรนี้เดินยาวๆเด้อค่ะแอดเปลี่ยนใบเต็มออกนะคะ แอดเปลี่ยนใบเต็มออก เด้อค่ะพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ นะคะแคปเอา แนวทางมีเข้ามีหลุดพี่น้องเนาะค่ะ รอบนี้บ่ต้องเอาเวลาเลยเนาะค่ะ สูตรที่ได้2กับ3สูตรนี้คือสูตรเดียวกันกับสูตรนี้เด้อที่เดินยาวๆอยู่นี่พี่น้อง นะคะคือสูตรนี้ เนื่องจากว่ามันผู้หายโพดแอดก็เลยเปลี่ยนใบออก เนาะค่ะ ขี้ลายโพดพี่น้อง นะคะ ลาวพัฒนาเอาแคปเอาเด้อค่ะพี่น้องเอาลงในสูตรนี้หมดเลยอันนี้ก็คือ งวดที่แล้วมันกับประกบกันออกอยู่ที่นะคะมื้อนี้จะ26 27 28 23น้ำกลไทยบ่แคปเอาพี่น้องเนาะค่ะ เลขออก044ค่ะนะแอดฟันเลขฝันไป04บัก100%เลยค่ะ ดวงบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ044แอดว่างเลขฝันไว้046เนาะค่ะ ทั้งๆที่มียิ่งอยู่น้ำกัน2คนกับแอดเนาะนอกนั้นก็แม่นศพเนาะค่ะโลงศพกับศพคนตายไงพี่น้อง ยังแม่นตีเลขบ่ถือคักซะ ค่ะแคปเอาพี่น้องงวดที่แล้วมันชนกันงวดก่อนก็ชนมาทุกงวดแต่งวดนี้บ่ชนมื้อแลงนี่พี่น้อง ค่ะ ครับผม ปกติจะพากันไปเล่นอยู่นอกน้ำอากาศถ่ายเท ฝนตกฟ้าห้องย่างแห้งก็ได้พากันเข้ามาซะเนาะค่ะ ฝันเห็นหลานหน่อยนี่แม่มื้อคืนนะคะแคปเอาเด้อพี่น้องนะคะแคปเอา แอดจะไปไวๆ ท่านอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะค่ะ เสียดายเด้ตีความฝันบ่ถือ มันกับปานนั้นเนาะแอดฝันตั้งว่า7คืนเนาะค่ะ ฝันตั้งว่า7คืน ฝันเห็นโลงศพแม่ โอ้โหเห็นแต่โลงศพยำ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 เนาะพี่น้องเนาะเป็นซีซีเลย เอาแคปเอาค่ะ สิเป็นลมเป็นทวนเนาะค่ะ สู้กันไหมพี่น้องเอ้ย สู้กันไหม หลายอาจารย์ก็บ่จับ 32 เนาะค่ะ แต่เซียนสารคามไปจับ 32 อยู่ผู้เดียวลาวเนาะค่ะ เข้าเลยพี่น้อง เดี๋ยวแอดจะเอาลงให้เบิ่งจักหน่อยเด้อ ลาวแล้วๆ เนาะค่ะ นี่แม่พี่น้อง เลขฝันแม่แอดฟันไว้อยู่ 046 แม่ จริงๆ แล้วมีแม่ญิงอยู่หั่นเนาะค่ะ จั่งเลขฟันเฮาฟันไว้ 40693 เนาะค่ะ มาสองตัวขึ้นเด้พี่น้อง 3 ก็มา 4 ก็มา 4 มาฮอดสองตัว 0 ก็มาฮอดหลักร้อยเนาะค่ะ ตรงเลขฟันของเฮานี่บ่พลาดจักงวดพี่น้อง จะเดินจั่งซี้ทุกงวดเลย มาสองตัวทุกงวดเนาะค่ะ อันนี้เป็นสูตรเด่นบนหลุดหมดเลยพี่น้องเนาะค่ะ สูตรเด่นบนหลุดหมดเลยนะคะ เดี๋ยวจั่งไปลงรายละเอียดชุดสูตรต่างๆ เนาะค่ะ นี่พี่น้องเซียนสารคาม งวดที่แล้วก็เข้า 62 ตรงๆ เนาะค่ะ เข้าที่ 62 เสียดายเด้เนาะพี่น้องเนาะ เลขดังหลุดหมดเลยเนาะค่ะ หลุดหมดเลยพี่น้อง 3 กับ 2 นี่ตรงกับวันที่ของหลานเกิด แต่แอดว่าเลข 2332 มันมายากเนาะค่ะ เลข 32 มายาก ก็น้อยนักที่เพิ่นจะจับเนาะค่ะ เลขตัวนี้มันมายากอีหลี แต่ว่าดวงคักๆ เลยค่ะ สูตรบนหลุดหมดทุกสูตรเลยพี่น้องเนาะค่ะ ไปตามกันต่อเนาะค่ะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องนะคะ สูตรบนหลุดเยอะมากที่รัฐบาลไทย เอาสำหรับคลิปนี้ก็ยุติไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ แอดสิพาหลานไปหาหมอก่อนเนาะค่ะ งาม ลาววางเลขงามอยู่ค่ะ จริงแล้วแอดมัก 3 เลย เห็นเลขวางลาวมา 3 กับ 5 แล้วแอดก็เลยบ่จับชนกันเนาะค่ะ เสียโอกาสเด่นตัวอื่น สำหรับแอดคิดจั่งซั้นเนาะค่ะ แอดมัก 3 แอดก็เว้าแต่ใดว่าแอดมัก 3 เนาะค่ะ งวดนี้ เอาไปสู้กันต่อพี่น้อง กับแนวทางรัฐบาลเนาะค่ะ งวดนี้หลุด งวดหน้าว่ากันใหม่ สูตรใดเดินก็ไปต่อเนาะค่ะ สูตรใดเดินก็ไปต่อ สูตรใดหลุดก็เอาออกเท่านั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ